แฉเดือดตามล่าพ่อค้าแม่ค้าซื้อขายเพชรออนไลน์และรับเติมเพชรกันอย่างมากมายจากประเด็นดราม่าเพชรติดลบทาง Free Fire ออกมาประกาศถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากพ่อค้าแม่ค้าที่เติมเพชรออนไลน์และเปิดเติมกันอย่างกว้างขวางโดยการเติมกันเองนั้นมีโอกาสที่เพชรจะถูก refund หรือดึงคืนทำให้เกิดปัญหาเพชรติดลบโดยปัญหาเหล่านั้นเกิดจากการเติมเพชรจากเว็บไซต์เถื่อนที่ไม่ได้เติมโดยตรงจากทางการีนาผู้เล่นจะต้องรับผิดชอบจากปัญหาเพชรติดลบนี้เองทั้งหมดจนกลายเป็นปัญหาว่าสรุปก็คือผู้เล่นจะต้องทำการเติมเพชรอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพชรใน ไอ ดี นั้นไม่ติดลบและนี่จึงเป็นที่มาของการตามล่าพ่อค้าแม่ค้าหัวหมอวันนี้เราจะไปล่าและเจาะประเด็นกันอย่างสุดโต่งไปดูพ่อค้าแม่ค้าหัวหมอพวกนี้จะตอบคำถามจากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรและร้านค้าเหล่านี้ที่ใช้ช่องโหว่ของตัวเกมและปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเล่ห์เหลี่ยมในการซื้อขายเพชร Free Fire ให้กับลูกค้าใครพลาดไปเติมแล้วก็งานนี้มีหวังหมดตัวและดราม่าครั้งนี้จะจบลงอย่างไรเมื่อพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้สามารถดึงเงินคืนได้โอ้ละครับงานนี้หัวจะปวดไปชมกันเลยครับ
วันนี้ครับก่อนที่ทุกๆคนจะไปดูคลิปนะฮะพี่แก๊สไปเจอเกมเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับและเกมนี้บอกเลยนะครับว่าเจอพี่แก๊สแน่นอนจัดแน่นอนครับเกมนี้เป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เก็บเลเวล community สร้างสังคมในเกมนะครับน่าสนใจมากๆสำหรับผู้เล่นทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับซึ่งตัวเนื้อเรื่องของเกมนะครับต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆครับทุกๆคนประหนึ่งนะครับถอดแบบมาจากนวนิยายมังกรหยกขณะที่เราเล่นเกมนี้นะฮะจะประหนึ่งวาร์ปเข้าไปอยู่ในโลกของจินตนาการในนวนิยายเลยทีเดียวนี่เป็นเพียงแค่ teaser ตัวอย่างเท่านั้นนะครับงานนี้อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ลองไปเล่นกันและตอนนี้ครับเราไปดูภาพตัวอย่างของเกมที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับไปดูกันเลยครับเอาละครับทุกคนฮะและตอนนี้นะครับผมเราอยู่ใน teaser ของเกม Love Destiny หรือตำนานมังกรหยกนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือบรรยากาศของตัวเกมนะครับที่ต้องบอกว่าหาเล่นได้ยากมากๆนี่คือเกมมือถือนะครับสาบานครับทุกๆคนสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเกมมือถือที่ทำได้สวยมากขนาดนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าน้อยเกมมากๆจริงๆครับและสาเหตุที่ทำให้เกมนี้นะครับมีภาพแสงสีเสียงที่อลังการเสมือนจริงได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าตัวผู้พัฒนานะครับใช้ระบบ Unreal Engine เวอร์ชันสี่นะครับจึงทำให้ภาพของตัวเกมนี้เนี่ยสมจริงและสวยงามได้ขนาดนี้ครับทุกๆคนระบบของตัวเกมนี้นะครับผมยังมีการทำ quest ต่างๆมากมายไม่น่าเบื่อเล่นคนเดียวก็ได้เล่นเป็นกลุ่มก็ได้นะครับและพิเศษที่สุดที่ทำให้เกมนี้มีความน่าสนใจมากๆนั่นก็คือทารกเทพเจ้านะครับและเป็นระบบที่สามารถแต่งงานได้ความพิเศษในการแต่งงานมันคือบรรยากาศที่โคตรจะสวยนะครับทุกๆคนกราฟิก ทรี ดี ที่อลังการและตื่นตาตื่นใจประทับใจกับการเก็บภาพเพื่อเป็นบรรยากาศที่เป็นความทรงจำในการแต่งงานกับคนที่รักแบบตรึงตราติดใจแน่นอนครับทุกๆคนอลังการเวอร์นี่นะครับทุกคนนะครับเป็นขบวนแห่ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนแห่ขันหมากเหมือนประเทศไทยหรือเปล่านะแต่ที่จะบอกคือมันอลังการมากครับทุกๆคน ไม่เล่นไปได้แล้วไม่เคยเห็นเกมไหนมีการแต่งงานที่มันอลังการขนาดนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะฮะเป็นช่วงของการ pre-registration นะครับนั่นก็คือเกมนี้ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิประโยชน์และรางวัลมากมายสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนก่อนที่เกมจะเปิดตัวครับทุกคนและสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมพี่แก๊สจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมใครลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์รับของรางวัลก่อนนะครับและนี่นะครับผมคือเกม Love Destiny ใครอยากจะเล่นเกมกับพี่แก๊สเดี๋ยวเจอกันในเกมครับผมแต่ตอนนี้เราไปดูคลิปและสิ่งที่น่าสนใจกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนครับไป เอาละครับทุกคนฮะจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับในกรณีเพชร Free Fire ติดลบนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ของน้องมุ้ย เอฟ เอฟ ที่ติดลบทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านเพชรนะครับรวมไปถึง ไอ ดี ของน้องเซอร์จิโอที่มีการติดลบถึง หนึ่งแสนสามหมื่น เพชรนะครับในกรณีแรกของน้องมุ้ยเนี่ยติดลบอยู่ทั้งหมด เจ็ด ล้านกว่าบาทนะครับนั่นก็คือ ยี่สิบสาม ล้านเพชรและกรณีของน้องเซอร์จิโอ เอฟ เอฟ นะครับที่มีการติดลบอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น เพชรหรือตีเป็นเงินประมาณ สี่หมื่น บาทเราได้มีการไล่เลียงนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นแม่ค้านะครับพ่อค้าต่างๆที่มีการรับเติมเพชรในเกม Free Fire จนกระทั่งเราได้รู้ว่านะครับผมข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการซื้อขายทั้งหมดตรงนี้เนี่ยซื้อกันมาต่อยังไงบ้างเซอร์จิโอได้มีการติดต่อไปยังแม่ค้าคนที่หนึ่งนะครับเซอร์จิโอเนี่ยติดต่อรับซื้อเพชรมานะครับซึ่งแม่ค้าคนแรกกล่าวอ้างว่าแม่ค้าคนที่สองเนี่ยโกงแม่ค้าคนที่สองก็บอกว่าแม่ค้าคนที่สามโกงแม่ค้าคนที่สามก็บอกว่าแม่ค้าคนที่สี่โกงมีการกล่าวอ้างต่อกันไปเรื่อยๆนะครับว่ามีการโกงกันอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่มั่นใจเลยว่าจริงๆแล้วนะครับเป็นยังไงกันแน่เราได้มีการดึงกลุ่มกันเข้ามาไว้ทุกคนแล้วก็มีการแจ้งมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงข้อมูลในการถูกแฮ็กทั้งหมดตรงนี้แล้วก็รวมถึงตัวผู้เสียหายเองเซอร์จิโอนะครับแล้วก็แม่ค้าคนแรกกับแม่ค้าคนที่สองแม่ค้าคนแรกเนี่ยคือน้องพีมเป็นผู้หญิงจาก อี พี ก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการสรุปเป็นดราม่าเพชรติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนอาจจะเคยเห็นน้องพีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือแม่ค้าที่รับเติมเพชรที่เซอร์จิโอไปซื้อมาแล้วก็ทางน้องพีมเองแม่ค้าคนนี้ก็ได้มีการกล่าวอ้างว่ามีแม่ค้าคนที่สองนะครับได้โกงเงินหรือว่าดึงเงินไปนะฮะแล้วมีการพูดคุยกันมีการดึงกลุ่มเข้ามาแต่คนที่สองเนี่ยอ่านแต่ไม่ตอบนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยทั้งสิ้นจนกระทั่งวันนี้ครับทุกคนนะเราได้มีการเข้ามาดึงกลุ่มแล้วก็คุยกับแม่ค้าคนที่สองซึ่งจริงๆไม่ใช่แม่ค้านะเขาเป็นผู้ชายนะครับแต่เราจะใช้สรรพนามในการเรียกทุกๆคนที่เป็นคนรับเติมเพชรว่าแม่ค้าแล้วกันนะครับทุกคนจะได้ง่ายต่อการทำความเข้าใจด้วยนะครับผมซึ่งแม่ค้ารายดังกล่าวคนที่สองนี้นะครับผมหลังจากที่ดึงกลุ่มปรากฏว่าพอเป็นพี่แก๊สนะฮะมันคุยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ได้มีการทักเข้าไปในกลุ่มว่าพี่แก๊สเนี่ยแนะนำตัวเองว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ชื่อว่า แก๊ซ X ทู นะครับจากประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของการ เพชรติดลบแล้วมีการดึง refund ดึงเงินกลับคืนหลังจากที่เติมเพชรไปแล้วนะฮะประเด็นเนี้ยคุณจะว่ายังไงเขาก็บอกว่าครับเพราะไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่คนดึงนะครับนี่ก็คือแม่ค้าคนที่สองนะครับแล้วเซอร์จิโอนะครับก็มีการพูดคุยกันต่อจากนี้นะน้องๆลองสามารถอ่านดูหยุดแล้วก็อ่านกันดูเพิ่มเติมได้พี่ก็เลยบอกไปว่าพี่กันมีการดูข้อมูลหลังบ้านเกี่ยวกับทาง Garena Free Fire แล้วว่ามีการเติมเพชรเข้ามายังระบบตัวนี้แล้วมีการดึง refund เนี่ยไปยังช่วงเวลาไหนการ refund เนี่ยถูก refund นะครับจากช่วงไหนของการเติมจากใครนะครับก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลว่าโอเคเป็นช่วงที่ทำการซื้อขายกับพีมจึงเป็นประเด็นเกิดขึ้นในประเด็นดราม่าของคลิปสรุปของดราม่าเพชรติดลบแต่ตอนนี้หลังจากที่ดึงกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการอธิบายว่าเนี่ยน้องพีมนะฮะรับมาต่อจากแม่ค้าคนที่สองที่ชื่อว่ากฤติศักดิ์นะครับผมซึ่งกฤติศักดิ์นะครับก็ได้บอกว่าเนี่ยผมแน่ใจมากๆว่าผมไม่ใช่คนดึงแล้วก็กล่าวอ้างต่อว่าเขาเองแม่ค้าคนที่สองนะครับถูกโกงมาจากแม่ค้าคนที่สามซึ่งแม่ค้าคนที่สามนะครับได้มีการพูดคุยแล้วก็บอกว่ามีการถูกดึงเงินไปจากแม่ค้าคนที่สี่โยนกันไปโยนกันมาเรื่องนี้แม่งเป็นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยปวดหัวสัตว์คือถ้าทุกคนอ้างแบบนี้ได้เนี่ยสังคมวุ่นวายนะเชี่ยคุยกันไม่จบนะแบบนี้อย่างนี้วุ่นวายอย่างนี้แม่งไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่นะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ใครก็อ้างได้ไหมวะอย่างนี้ก็ถ้ากูถูกโกงกูก็บอกว่าไอ้เชี่ยนั้นโกงกูมากูไม่รู้กูก็เป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะเว้ยอย่างนี้ไม่ถูกต้องในหลักการนะครับของกฎหมายนะหลักการของกฎหมายคือรู้ป่ะหลักการของกฎหมายจะเล่าให้ทุกคนฟังคือผู้เสียหายที่ถูกโกงจากแม่ค้านะครับไม่ว่าแม่ค้าคนนี้จะถูกโกงต่อหรือไม่ไม่ว่าคนแม่ค้าคนนี้นะครับผมจะถูกใครก็แล้วแต่โกงคนที่ต้องรับผิดชอบจากความเสียหายที่เกิดขึ้นของผู้เสียหายหรือว่าลูกค้าเนี่ยคือแม่ค้าคนที่ขายให้และการที่แม่ค้าเนี่ยจะถูกโกงมาจากใครก็แล้วแต่นะครับผู้เสียหายไม่จำเป็นต้องรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเลยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าแม่ค้าเนี่ยต้องรับผิดชอบลูกค้าตัวเองนะครับส่วนแม่ค้าคนนี้จะไปถูกโกงจากพ่อค้าอีกคนนึงหรือแม่ค้าอีกคนนึงก็เป็นเรื่องของระหว่างแม่ค้ากับแม่ค้าจะต้องคุยกันเองนะครับไม่ใช่ลูกค้ามารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากแม่ค้าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมในกรณีนี้นะฮะแม่ค้าซื้อขายกับลูกค้าคนไหนลูกค้าคนนั้นคือลูกค้าต้องรับผิดชอบหากมีความเสียหายเกิดขึ้นและหลังจากนั้นนะครับพี่ก็อธิบายทั้งหมดตรงนี้กระบวนการที่เกิดขึ้นตรงนี้ให้กับบักฮาพ่อค้าคนที่สองนะครับเขาก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะคุยกับแม่ค้าคนที่สามไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้โกงถ้าผมโกงเนี่ยผมรวยไปแล้วนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจว่าถึงตรงนี้เนี่ยไอเนี่ยมันเข้าใจสิ่งที่พี่แกอธิบายไปหรือเปล่านะครับทุกคนโฮ้เย็ดแม่เรื่องราวแม่งวุ่นวายสัสๆเลยว่ะอ่ะน้องพิมพ์มาพอดีน้องพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พิมพ์เมื่อกี้ได้ยินเพียรบ้างอยู่เนาะ
ได้ยินค่ะ
เออพอดีเมื่อกี้นี้พี่แกเล่าให้คนดูฟังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัญหาเนี่ยเพชรติดลบตรงเนี้ยว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะมากเดี๋ยวเราจะโทรหาไอ้เฮียนี่เราจะโทรหาไอ้เฮียนี่ดู เดี๋ยวไปเปิดแชร์หน้าจอให้พิมพ์ดู สวัสดีครับผมอันนี้อ่าน้องกฤติศักดิ์ไหมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับอันนี้น้องชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยน้องกิตติศักดิ์
ครับ ชื่อกิตครับ
ชื่อกิตเนาะน้องกิตเป็นคนลาวเหรอครับอยู่ที่ลาวเหรอครับ
แม่นแล้วใช่
โอเคครับเราทำทำเกี่ยวกับธุรกิจการซื้อขายเติมเพชร FreeFire ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ
ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้เล่ารายละเอียดของตัวเงื่อนไขของกฎหมายให้เราฟังก่อนในความเป็นจริงเนี่ยเราจะถูกโกงต่อหรืออะไรไงก็แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออีกทีนึงอธิบายให้เราฟังก่อนว่าในทางปฏิบัติในทางทฤษฎีก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดร้านสักร้านหนึ่งขายของเนาะอ่ะอย่างสมมติร้านขายของแบรนด์เนมก็ได้อ่ะแล้วถ้าเกิดมีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเรานะครับซื้อกระเป๋าหรือซื้อรองเท้าหรือซื้อเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ของร้านเราไปเนี่ยแล้วลูกค้าเกิดไม่พอใจกับของหรือผลิตภัณฑ์ในร้านเราที่เราขายไม่ว่าจะด้วยมีปัญหาหรือของมันอาจจะเป็นของปลอมของก๊อปลูกค้าก็ต้องมาคืนของหรือขอรับเงินคืนจากพ่อค้าที่เป็นเรานะครับซึ่งตอนนี้พีมเนี่ยถูกดึงหรือว่า refund แล้วทำให้เพชรมันติดลบนะครับเราในฐานะพ่อค้าแล้วพีมในฐานะลูกค้าเนี่ยพ่อค้าเองเราเองก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับส่วนข้อเท็จจริงว่าเราจะถูกโกงหรือไม่ถูกโกงต่อจากนั้นไปอีกน้องกิจก็ต้องไปคุยกับทางพ่อค้าที่เขาโกงน้องกิจมานะครับไม่ใช่ให้ลูกค้าเนี่ยไปตามมาต่อการที่เราเปิดร้านขายเสื้อผ้าลูกค้าจะเอาของมาคืนนะครับเราจะบอกว่าเฮ้ยคืนไม่ได้ลูกค้าจะขอเงินคืนเราจะบอกเฮ้ยคืนไม่ได้ลูกค้าจะบอกของเราไม่มีคุณภาพเฮ้ยคืนไม่ได้ถ้าอยากจะได้คืนก็ไปตามเอากับโรงงานไปตามเอากับร้านที่เราซื้อมาอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมเราเข้าใจกระบวนการไหมน้องกิจเพราะฉะนั้นแล้วเราจะปรับความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นไม่ได้อะครับอ่ะน้องกิจมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงน้องกิจจะรับผิดชอบยังไงหรือจะทำยังไงกับเรื่องนี้ลองลองเล่าในมุมน้องกิจให้พี่กันฟังหน่อยครับ
ก็โดนอีกทีนะส่งส่งต่ออีกทีแล้วก็ผมก็ไม่มีที่จะช่วยพิมพ์มีแต่ว่ามันก็น้อยแต่ก็อยากช่วยนะครับแต่ว่าผมก็ไปตามกับอีกร้านที่ส่งต่อแล้วแต่มันเขาก็ซื้อมาจากอีกที
ต่างคนก็ต่างแจ้งว่าตัวเองก็ถูกโกงมาอีกทีนึงเหมือนกันตอนนี้เนี่ยดูฟังจากตรงนี้น่าจะประมาณสักสี่ห้าทอดเออว่ามีการดึง
ใช่ครับ
refund มาอีกทีนึงตอนนี้ข้อเท็จจริงข้อมูลเป็นยังไงเนี่ยก็ยังไม่รู้เพราะว่าได้ไม่ได้มีการคุยต่อจากนี้แล้วกิจเข้าใจกระบวนการที่เกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมว่ากิจเป็นพ่อค้าแล้วพีมเป็นลูกค้าตอนนี้พีมคือผู้เสียหายที่โดนกิจเนี่ยโกงไปส่วนกิจเนี่ยจะโดนใครโกงต่อจากนั้นน่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่กิจจะต้องไปจัดการต่อกิจตามพี่ทันไหมอ่ะ
อืมเข้าใจครับ
ครับผมทีนี้กิจจะยังไงดีรับผิดชอบยังไงอะครับ
ผมอยากรับผิดชอบผมอยากช่วย
อืม
แต่ว่าผมมีแต่ไม่มากแต่ก็อยากช่วยผมเข้าใจ
คิดว่าตัวเองสามารถที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับเท่าไหร่ยังไง
ผมเหลือหมดเนี่ยแค่สองพัน
คือเพราะว่าตอนนี้ครับประเด็นคือพีมเองเนี่ยเขาจ่ายเงินจำนวนเต็มมาครับให้กับโอไปก็คือ สี่หมื่น กว่าบาทเพชรของตัวโอหรือผู้เสียหายที่ลูกค้าที่เขามาซื้อกับพีมอะฮะประมาณแสนสามหมื่นกว่าเพชรตีเป็นเงินประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทซึ่งตอนนี้พีมเนี่ยรับผิดชอบเต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนให้กับตัวผู้เสียหายเข้าไปทีนี้พีมเนี่ยก็ต้องมาเอากับเราต่ออย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละผมก็ไม่มีด้วย
ครับ เฮ้ยแสดงว่า ระบบอ่ะมันสามารถดึงเงินคืนได้จริงๆเหรออ่ะสมมติเราเติมอันนี้เป็นกรณีความรู้เนาะก่อนหน้านี้พีมเองเอยโอเองพยายามติดต่อกิจไปแต่กิจก็เงียบก็หายไม่คุยด้วยเนาะจนกระทั่งได้มาเจอพี่แก๊สเนี่ยกิจถึงยอมคุยด้วยไหนๆเราคุยกันแบบนี้แล้วเนี่ยเราเปิดใจคุยกันน้องกิจ
ใช่ผมก็เครียดเครียด
ครับ แล้วทีเนี้ยประเด็นคือมันคือถ้าเกิดว่าเราเติมเพชรอย่างเงี้ยแล้วมันตัดเงินในระบบของเราอย่างเงี้ยครับแล้วเราสามารถที่จะขอเงินดึงเงินคืนได้ก็คือเปลี่ยนใจไม่ซื้อแล้วได้ด้วยเหรอ
อ่ามันมันมันน่าจะเป็นแบบอ่าพวกที่ต้นทางมันนะพวกต้นทางมันที่เขาเขาขายสต็อกอะตามที่ผม
ยังยังยังไงอะครับอธิบายรายละเอียดให้เป็นข้อมูลเป็นความรู้ได้ไหม
มันจะมีแบบพวกที่ขายสต็อกเกมอะที่แบบเขาทำแบบมาสมบูรณ์แล้วให้มันเรามากดแล้วก็ได้เพชรแต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบอ่าที่เขาทำสต็อกมาเขากดเงินคืนก่อนแล้วแล้วมาขายให้เราต่อแบบนี้อะ
อ๋อแสดงว่าไอ้พวกนั้นมันยังสามารถที่จะเติมได้อยู่แต่มันทำระบบ refund ไปแล้วถูกต้องปะ
ได้อ่าประมาณ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันจะ refund แล้วระบบมันจะมีความชุ่ยหละหลวมถึงขั้นที่จะให้ส่วนนั้นยังใช้งานได้ต่ออยู่อีกเหรอครับในความเป็นจริงในวิธีการปฏิบัติแล้วพี่ก็เชื่อว่าหลักการที่น้องกิจพูดมาตรงนี้อันนี้คือคุยกันกันแบบข้อมูลนะอันนี้ไม่ไม่ได้ว่ากิจอะไรยังไงนะโอเคเปล่าแต่พี่ก็รู้สึกว่าวิธีการนี้หลักปฏิบัติเนี่ยไม่ถูกต้องต่อวิธีการในการปฏิบัติเพราะถ้าเกิดว่าการที่เราซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้วครับแล้วเรายังสามารถเรา
โอ้ไซแบบ
refund กลับคืนมาแล้วอ่ะโค้ดนั้นหรือสิ่งนั้นนะครับมันไม่ควรที่จะใช้งานได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ
ใช่
พี่ก็คิดว่าเขาน่าจะ refund ทีหลังนะ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออพี่แกคิดว่าไม่ไม่น่าจะใช่คิดว่าน่าจะเอามา refund ทีหลังนะครับส่วนขั้นตอนในการ refund กว่ามันจะดำเนินการเสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลามากน้อยยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะเพราะมันมา refund พร้อมๆกันในช่วงนี้ครับเดือนเนี้ยที่ผ่านมาแบบพร้อมกันทีเดียวทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยเออเออเออเราเราก็ดูเข้าใจดีแต่ว่าเหมือนกับณตอนนี้เองเนี่ยเราเองก็ไม่รู้ว่าจะรับผิดชอบยังไงเพราะก็ไม่มีให้ถูกต้องเปล่า
ถูกครับ
อ่าทีนี้กิจเมื่อกี้เหมือนเกริ่นมานิดนึงว่ากิจมีอยู่หมดเนื้อหมดตัวเนี่ย สองพัน บาท
ใช่ครับเพราะว่า
อ่ากิจก็ก็พร้อมจะรับผิดชอบเท่าที่กิจจะมีกำลังได้แล้วกิจก็อยากจะรับผิดชอบ
ใช่ครับ
เออแล้วกิจก็เข้าใจดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มันมีคนเสียหายด้วยเกิดขึ้นตรงนี้นี่ก็เป็นประสบการณ์ให้กับตัวกิจเองกับพีมเองกับทุกๆคน
ใช่
เออกับทุกๆคนเลยว่าการซื้อขายเพชรแม่งมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเอาจริงๆเลยนะเอาจริงๆเลยนะพี่ก็อยากจะเสนอมากเลยถ้า
อ่า
Garena FreeFire นะเว้ยได้เห็นนะเว้ย Garena อาร์ โอ วี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการระบบเติมอันเนี้ยเขาไม่ควรที่จะให้มัน refund ได้เว้ย
อ๋อพี่พี่ผมอยากบอกอีกอ่าเรื่องหนึ่งนะมันจะเป็นร้านเพจใหญ่ๆอ่ะเขาไปรับต่อที่แอดที่ที่ผมรับมาก่อนนะเพจใหญ่ไปรับต่อจากผมแล้วผมผมอยากเตือนว่าไม่อยากให้ไปเตือน
ครับ ร้าน อ๋อแสดงว่าร้านเพชรใหญ่ๆหลายๆร้านก็มีโอกาสที่จะโดนแบบนี้เหมือนกันเพราะเราเนี่ยเป็นพ่อค้าเราก็ไปรู้ข้อมูลมาบ้างคือเราทำธุรกิจแบบเนี้ยเราจะมี connection เราจะรู้ข้อมูลถูกต้องปะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออซึ่งเราไปรู้มาแล้วว่าอันนี้คือข้อมูลจริงด้วยว่ามันมีการไปรับมาจากพ่อค้ารายเดียวกันกับที่น้องกิจอ้างว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นและน้องๆที่ไปเติมกับร้านพ่อค้าต่างๆในประเทศไทยที่บอกว่าน่าเชื่อถือที่บอกว่าดีที่บอกว่าเจ๋งเนี่ยก็ให้ระวังตัวไว้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อยากเตือน
อืมครับจริงๆอ่ะกลับมาตรงนี้ต่อคือตอนนี้วิธีการโกงระบบการขายเพชรเนี่ยมันมีสองแบบทุกทุกคนพยายามทำความเข้าใจแล้วตามไม่ทันนะหนึ่งคือเวลาซื้อแล้วไม่ให้เพชรกูเลยไม่ได้นี่คือโกงแบบแรกโกงซึ่งหน้าแบบที่สองคือแม่งเติมไปแล้วเพชรแม่งเข้าตัวด้วยเพชรแม่งใช้ได้ด้วยแต่แม่งเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนปีหนึ่งแม่งเพชรแม่งดึงคืนแล้วติดลบนี่คือการโกงแบบที่สองแบบใหม่ที่มันเกิดปัญหาดราม่าใหญ่โตกับเกม Free Fire ว่าเพชรแม่งติดลบเชี่ยซึ่งจริงๆแล้วนะครับทุกคนเอาจริงๆเลยนะในในในหลักปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นข้อเสนอส่วนตัวของพี่นะปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นมีวิธีแก้สองอย่างหนึ่งคือไปเติมกับทางระบบโดยตรงของทางเว็บเติมเกม ดอทคอม เลยนี่คือหนึ่ง สองก็คือไม่ต้องเติมกับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับปลอดภัยสุดปลอดภัยมากๆนะครับไม่ต้องเติมเลยเพราะว่าแน่งมีความเสี่ยงเนื่องจากมันดึงได้อีกอย่างหนึ่งสามซึ่งระบบเกมอ่ะมันไม่ควรที่จะให้เพชรแม่งเข้ามาในตัวได้ครับเพื่อป้องกันการ refund นะครับไม่ควรจะ refund ได้ถ้าเพชรจะเข้ามาในตัวแล้วก็ไม่ควรสามารถดึงเงินคืนได้อะจ่ายแล้วคือจ่ายดิวะไม่ไม่อันนี้ปรึกษาหารือน้องน้องโอ้ว่ายังไงวะน้องน้องพีมว่ายังไงกับตรงนี้อ่ะสมมุติว่าเนี่ย Garena Free Fire เขาดูอยู่อะในฐานะพ่อค้าแม่ค้าจะทำยังไงให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นไม่ถูกโกงเนี่ยไม่มีปัญหาเงี้ยเกิดขึ้นน้องพีมคิดว่ายังไง
คิดว่าเธอคือเติมมาแล้วก็ไม่ควรมีการดึงคืน
ใช่ไหม
แบบทำระบบแบบดีไปเลยอะยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ ใช่คือแล้วแต่ถ้ามึงจะซื้อแล้วอ่ะมันต้องคืนไม่ได้ดิวะ
ใช่
หรือถ้าคืนแม่งต้องปึ๊บปั๊บดิวะต้องเดี๋ยวนั้นดิวะก็ไม่ได้อยู่ดีวะมันก็ปึ๊บปั๊บไม่ได้อยู่ดีเพราะพอเติมเสร็จปุ๊บคนเขาก็จะเอาเพชรไปใช้ทันทีไงนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วสรุปคือมันไม่ควรที่จะมีระบบในการดึงคืนได้ไหมวะปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยคือแม่งดึงคืนได้ตอนนี้คือสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคือรู้ปะก็คือแม่งดึงคืนได้ก็ยังมีอยู่น้องๆก็ระวังเอาถ้าไม่อยากมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องไปเติมระบบอ่าของ Garena เติมที่อื่นไม่ได้เลยเสี่ยงนี่เหรอคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เหรอแล้วไม่มีการแจ้งเตือนด้วยไม่มีการมาประกาศด้วยมันจะรู้ได้ยังไงน้องพิมพ์นึกออกปะ
ใช่ค่ะ
จริงอ่ะการ refund นะพี่แก๊สมันมันเกินไปนะพี่คือเราเอาเพชรไปใช้แล้วแล้วอยู่ๆจะมาแบบเนี้ยมัน
มันดึงคืน
เออเออในความเป็นจริงแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นไม่ควรที่จะ refund ได้แล้วแม่งเพชรแม่งใช้ไปตั้งนานแล้วเพชรแม่งใช้มาไม่รู้กี่เดือนแล้วอ่ะใช่ปะ
พี่พี่ใช่ใช่ ใช่ปักธงมันมาตอนอ่ามกราพี่หมดเขตวันที่สิบสี่พี่ผมมาเอาวันที่สิบสามพี่
เชี่ยนี่สามเดือนแล้วนะ
ใช่พี่
สามเดือนผ่านมานะโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับแล้ว Garena ได้ดูคลิปนี้นะครับลองไปฝากไปพิจารณาดูนะครับนี่เป็นเรียกว่า จากใจลูกค้าหนึ่งคนผมเองก็เล่นเกม Free Fire เหมือนกันก็ถือว่าเป็นลูกค้าหนึ่งคนนะครับเป็นคำคอมเมนต์แล้วกันจากลูกค้ายังไงก็แล้วแต่ผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ต่อไปเหมือนเดิมแล้วก็ยังเชื่อมั่นในระบบของเกมแต่ถ้าปรับให้ได้ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นทีนี้ประเด็นต่อมาเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับเนี่ยความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับของน้องกิตนะครับน้องพิมพ์โอเคไหมอ่ะกิตมีอยู่ สองพัน อ่ะอันนี้คือแล้วแต่ผู้เสียหายคุยกันพี่แก๊ซไม่รู้ด้วยอ่ะเป็นคนกลางช่วยประสานให้อ่ะครับ
คือ
ถ้าจะคืนอ่ะก็คืนครึ่งก็ได้พิมพ์ไม่เอาจำนวนจำนวนเต็มเพราะว่าพิมพ์ก็เป็นฝ่ายผิดเหมือนกันที่ไปรับเติมกับกิจเข้าใจไหม
อ่าคือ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 น้องพิมพ์เองก็สบายใจกับการที่จะขอครึ่งหนึ่งเหมือนช่วยกันหารพิมพ์ออกครึ่งหนึ่งกิจออกครึ่งหนึ่งนั่นแปลว่าจากอ่ายอดทั้งหมด
ถ้าจะคืน ใช่
สี่หมื่น บาทอ่าพิมพ์ออกไปแล้วเนี่ย สี่หมื่น เต็มนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยจะขอเป็นคนละ สองหมื่น กิจ สองหมื่น พิมพ์ สองหมื่น เพื่อที่จะเคลียร์ให้กับเซอร์จิโอ
ใช่ค่ะ
คือช่วยกันแชร์กันนะครับแชร์ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ให้พิมพ์รับผิดชอบคนเดียวครับ
โอ้ผม ผมช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้มีอะไรทำด้วยน่าจะยากเพราะว่าต้องขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่
แล้วตอนนี้คือเราก็ไม่ได้ทำธุรกิจรับเติมเพชรแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ถือว่าทุกๆคนตรงเนี้ยก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ทุกคนต้องมาเห็นต้องมาดูว่านี่มันเป็นแค่เคสเดียวนะแล้วมันมีคนที่โดนดึงเพชรแบบเนี้ยไม่รู้ตั้งกี่คนน่ะไม่รู้เลยนะเดาเอาอาจจะเป็นล้านไม่รู้อ่ะกูไม่รู้แล้วถ้าเราจะต้องมาแก้ปัญหาทั้งหมดล้านเคสแบบเนี้ยโอ้โหมันจะไปเอาคืนยังไงหมดนะครับใจพี่กันนะในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราต้องรับผิดชอบ สี่หมื่น เต็มๆแต่หมื่นนึงเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเชี่ยแม่งคือเขาก็เห็นใจในทุกๆส่วนที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เราทั้งหมดรับผิดชอบร่วมกันแล้วแชร์กันโอ้ก็โอ้ก็โดนพีมก็โดนกิจก็โดนทุกๆคนต่างมีปัญหาเกิดขึ้นเราแชร์กันหมดทุกคนกิจต้องรับผิดชอบหมื่นหนึ่งนี้กิจสัญญากับพี่
สัญญาครับพี่เดี๋ยวผมไปยืมเพื่อนวันนี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อขอยืมมาก่อนเนาะเพื่อจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วก็จะเคลียร์ให้ภายในวันสองวันนี้เลยหรือหรือวันนี้เลย
วันนี้เลยก็ได้ครับพี่
อ่าเราจะโอนให้วันนี้เลยหนึ่งหมื่นบาทเนาะ
ได้ครับ
อย่างนั้นพี่แกขออนุญาตขอเป็นบัญชีพี่แกได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่าได้เนาะเดี๋ยวพี่แกส่งเลขบัญชีให้ใน Facebook กลุ่มนะครับเดี๋ยวพอได้แล้วเนี่ยพี่ก็จะไปเคลียร์ต่อกับน้องๆที่เหลือเองขออนุญาตเป็นคนกลางให้เนาะจะได้ไม่มีปัญหา
โอเค ได้ครับพี่
น้องโอโอเคพิมพ์โอเคเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเคอย่างนั้นเราตกลงกันตามนี้ขอบคุณน้องกิตมากๆขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งที่ตัดสินใจแบบนี้พี่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้แล้วความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายกับปัญหาตัวเพชรติดลบที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เห็นด้วยว่าน้องกิตเองก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นพีมเองรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความวุ่นวายอีเหี้ยส้นตีนเรื่องเพชรติดลบเนี่ยวุ่นวายมากๆโอเคครับอ่ะอย่างนั้นขอบคุณน้องกิตมากอย่างนั้นตามนี้นะครับประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นการเตือนภัยสังคมก็แล้วกันน้องๆได้เรียนรู้แน่นอนถึงวิธีการในการป้องกันแล้วก็วิธีการในการจัดการหลังจากเกิดปัญหาแล้วอย่างแน่นอนตัดสินใจดูนะครับผมจะซื้อที่ไหนอะไรยังไงวิเคราะห์คำนวณกันให้ดีๆขอบคุณน้องกิตมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ
อ่ะโอเคโอ้พิมพ์
เออพี่แก๊สผมบอกเลยนะว่ามันน่ะมี
พิมพ์ พิมพ์ว่า อืมใช่
ตอนแรกมันบอกว่ามันมีสองพันใช่ไหมแล้วมันบอกว่าโอเคพี่ได้เดี๋ยววันนี้ผมเคลียร์
เอาแต่ไม่เป็นไรเราก็เราก็ไม่ไม่ใส่ร้ายกันเนาะก็ถือว่ามันอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าเบื้องต้นเราเองก็
ครับ
โอเคในแบบนี้ส่วนจริงไม่จริงอย่างน้อยเองเขาก็รับผิดชอบวะนึกออกป่ะตอนแรกบาทเดียวโอ้กับพิมพ์ก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับพี่
มันไม่คุยด้วยซ้ำมันไม่ตอบเลยมันอ่านแต่ไม่ตอบใช่ปะล่ะเอออย่างน้อยนะตอนนี้หมื่นหนึ่งก็ยังดีวะนึกออกปะ
ใช่ค่ะ
ครับพี่
เออเอาอ่ะโอเคอย่างนั้นก็จบกันประมาณนี้นะครับผมดราม่าตามล่าหาคนร้ายที่
ครับพี่
refund เพชรติดลบครับทุกคนครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ดูนะครับหวังอย่างยิ่งมากๆจริงๆว่าการเตือนภัยครั้งนี้จะทำให้น้องๆไม่เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเนาะในการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์นะครับผมปัญหามันเยอะมากๆย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่สามารถช่วยทุกคนได้แล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานในการรับช่วยเหลือคนด้วยนะครับอยากจะร้องเรียนนู่นเลยนะครับผมโรงพักฮะไปหาตำรวจนะครับผมพี่แกทำคลิปเตือนภัยสังคมเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับฮัลโหลโอไอสัตว์แม่งโอนไวมากกูว่าแปลกๆละ
ใช่พี่
มันโอนไวมากเลยอ่ะมันโอนไวมันแบบมันโอ้น่าหีเนาะ
ใช่พี่
เออไม่อยากจะพูด
คือผมว่าเงินนั้นน่ะมัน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 เป็นของคนที่มันไปส่งอีกทีหนึ่งแน่เลยพี่
เออเอา
อาจจะเป็นไปได้
เออช่างเขาเถอะเพราะว่าเราเองก็ไม่มีหลักฐานข้อมูลอะไรจะไปพูดว่าให้เขาเสียหายก็ลำบากใจเนาะเออเอามาเอาเลขบัญชีมาพี่โอนให้เขาโอนมาให้ละหมื่นหนึ่งเชี่ยแม่งโอนเร็วมากโอนเร็วเหมือนแบบเหมือนเหมือนไม่ใช่เหรอวะ
ตกไปเลยพี่แก๊ส
อะไร
เงินหมื่นหนึ่งพี่ผมแบ่งให้พี่ด้วยเพราะว่าพี่ช่วยเดินโอ้ยพี่
อะไร บอไม่เอา กูไม่เอากูไม่เอาอีห่าโอ้โหไม่ใช่สไตล์กูน้องโทษทีไม่เอา
ไม่พี่ถือว่าน้ำน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เอาขอบคุณโอ้มากขอบคุณมากแค่เราเป็นพี่น้องกันเราช่วยเหลือกัน
โอเคครับพี่
เราดูแลกันเรา support กันและกันโอเคแล้ว
ครับ
ครับไม่เอาไม่เอาอยู่แล้วไม่อยากได้อยู่แล้วไม่ใช่สไตล์ไม่ใช่สไตล์
ครับ ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณมากเลยพี่จริงๆคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพี่เรื่องเนี้ยคือตั้งแต่ผมติดลบเพชรมาแสนสามกว่าใช่ไหมพี่
เออ อืมอืมอืม
ในทีเนี้ยผมอะไปเห็นทางร้านอื่นเออเขารับผิดชอบกันอะไรเงี้ยผมก็เลยทักไปหาพิมพ์ว่าพิมพ์เออรับผิดชอบอะไรประมาณเนี้ยผมก็เข้าใจพ่อค้าแม่ค้าอะพี่คือแบบเขาไม่ได้โกงอะพี่ถ้าเกิดผมมีอะผมจะไม่ให้เขารับผิดชอบเลยจริงๆพี่
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะหนึ่งหมื่นบาทไป บรรพตปะ
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งนะอ่ะพี่อันโอนให้ละได้รับไหมครับดูหน่อยอ่าสลิป
แสนหนึ่งเลยขอบคุณมาก
อ่าหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาท
ขอบคุณมากครับพี่
ยอดยอดหนึ่งแสนบาทยอดหนึ่งแสนบาทอ่ะแล้วทีนี้เงินเงินยังไงวะเงินที่อ่ะสมมติเดี๋ยวนะตอนนี้พี่งงก็คือพิมพ์จ่ายให้โอไปแล้วสี่หมื่นบาทก็คือเคลียร์จบเพชรทั้งหมดที่ติดลบถูกต้องป่ะแล้วทีนี้พอโอได้เงินอีกหมื่นนึงเนี่ยที่ได้มาเนี่ยของอันเนี้ยนั่นแปลว่าโอแม่งก็ได้กำไรเพิ่มอีกหมื่นนึงจากเดิมก็เป็นห้าหมื่นนี่หว่าแล้วหมื่นนึงนี่ยังไงวะงง
โอนไปให้เขาพี่
อ๋อหมายถึงว่าหมื่นนึงก็จะก็จะให้พิมพ์
ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะจบเรื่องนี้เคลียร์สรุปแล้วอ่าพิมพ์เสียเสียสามหมื่นแล้วก็ไอ้นั่นเสียหมื่นหนึ่ง
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจแก๊ซ X ทู ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆ อยากติดต่อพี่แก๊ซ X ทู มาเด้อครับ มาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ซ X ทู ส่งข้อความมาเลย แล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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 